ผมอะเดินทางมาไกลเลยนะพี่
ครับครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ครับ
3 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
องค์นี้พี่ตีราคาเท่าไหร่ครับ เข้ามาในซอยตรงไหนไม่รู้นะฮะมาตาม Google Map โอ้โหทางมืดมาก ยังคิดอยู่ว่าคิดผิดคิดถูกเนี่ยที่ขับมาเช่าพระเวลานี้พี่ๆลองดูก็ได้ครับข้างหน้าเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะฮะ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับเทปนี้นะฮะเช่นเคยเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินทางตามหาพระแท้กันนะครับก่อนอื่นนะฮะจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้ก่อนคัมภีร์ร้อยล้านวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะเล่มที่1นะครับเล่มนี้จะมีพระเนื้อผง70กว่ารุ่นนะครับเล่มที่2ผมกำลังจัดทำอยู่นะฮะซึ่งเล่มที่2เนี่ยก็จะมีเหรียญมีกริ่งมีล็อกเก็ตมีพระเนื้อตะกั่วและพระบูชาของหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นที่เหลือนะฮะจากเล่มแรกนะครับซึ่งวันนี้ผมมานั่งไล่เรียงดูแล้วนะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยผมมีกริ่งตรีโลกเชษฐ์มีกริ่งสายฟ้านะฮะมีกริ่งไชยปราการมีพระกริ่งรุ่นแรกนะครับแต่สิ่งที่ยังขาดคือขาดพระกริ่งเป็งย้งนะฮะ พระในหนังสือไม่ว่าจะเป็นเล่ม1หรือเล่ม2เนี่ยผมเนี่ยเดินทางตามหาพระมานะฮะหลายหลายรุ่นเลยนะครับมารวบรวมในหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็เล่มที่2ที่กำลังทำขึ้นนะฮะทุกองค์ล้วนแล้วแต่มีสตอรี่นะครับมีเรื่องราวทั้งนั้นนะฮะวันนี้โชคดีมากนะครับมีพี่ๆ FC ติดต่อมาบอกว่าจะปล่อยพระกริ่งเป็งย้งผมพอผมทราบปุ๊บผมดีใจมากเลยนะฮะแต่ประเด็นคือว่าเขาอยู่โคราชนะฮะเดี๋ยววันนี้จะไปเช่าพระกริ่งเป็งย้งกันนะครับเพื่อจะมาทำหนังสือนะฮะเดี๋ยวฝากติดตามนะฮะวันนี้ผมไปโคราชเนี่ย จะได้เสียกันไหมนะฮะและหนังสือเล่ม2ผมเนี่ย จะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าถ้าได้พระเร็วนะฮะหนังสือก็จะเสร็จเร็วนะฮะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ไปโคราชกันครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาโคราชนะฮะใช้ระยะเวลาในการขับรถมา3 ชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวโทรหาเจ้าของพระก่อนว่าจะให้ผมเนี่ยไปดูพระตรงไหนนะฮะวันนี้ ฝนตกด้วยนะครับก็มีฝนบ้างพรำๆนะฮะ ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มตรงโคราชแล้วครับพี่
ถึงอยู่ตรงไหนเลยข้ามมาธนีไหมยังข้ามสะพานไหมอะไร
ตอนนี้ผมขับรถมาผมอยู่ตรง โรงพยาบาลนครราชสีมาครับ
ครับครับครับพี่รออยู่ นี่แหละเอาไปรอ
โอเคครับ ตอนนี้คุณพี่เขาอยู่ตรง อีกนิดนึงครับไม่ถึง10 นาทีไปลุย ผมมาถึงเดอะมอลล์โคราชแล้ว ต้องบอกว่าใช้เวลาขับรถ 3 ชั่วโมงครึ่ง ไกลมากเลยครับพี่ ผมกำลังจัดทำหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านเล่มที่2อยู่ ซึ่งจะรวบรวมพระเหรียญพระกิ่งพระล็อกเก็ตอะไรของหลวงปู่โต๊ะให้ครบทุกรุ่น วันนี้มาหาพระกิ่งที่เป็นพระกริ่งเป็งย้ง
ครับ
โอเคนั้นผมขอดูหน่อยครับพี่ นี่นะฮะวันนี้นี่เดินทางมาเพราะองค์นี้องค์เดียวเลยนะฮะ ผมเทสก่อนนะครับว่าเสียงกริ่งเป็นยังไงฮะ แล้วผมวิ่งมาเนี่ยโอ้โหแสงหมดแล้วเลยพี่
ใช่
ไม่เห็นเลยพี่แสงหมดแล้ว ช่วยถือไฟแป๊บนึงช่วยถือไฟแป๊บนึงครับ โค้ดมันตอกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะพี่ องค์นี้ได้มาไงนะพี่
อ๋อผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านให้มาครับอยู่ที่ภาคใต้ครับ
องค์เนี้ย คือผมอะเดินทางมาไกลเลยนะพี่
ครับครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ครับ
3 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
องค์นี้พี่ตีราคาเท่าไหร่ครับ
350,000ครับ
350,000 300,000ได้ไหม300,000ได้ไหม
<laughs> ไม่ไหวครับ
มาไกลนะ
ครับเข้าใจครับ
ขยับให้หน่อยได้ไหมพี่
เอา34แล้วกันครับ
320,000
เอาเน้นๆเอา33แล้วกันครับ
อ่ะโอเคอ่ะโอเคนั้นผมซื้อพี่330,000แล้วกัน
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับผมคือพระกริ่งเป็งย้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพระปี 2520เป็นการเททองหล่อโบราณพิธีวัดสุทัศน์นะครับผมจำนวนการสร้างเนี่ยเพียงแค่500องค์หายากนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงพระกริ่งเนี่ยรุ่นเป็งย้งเนี่ยจะติดอันดับ1ของพระหลวงปู่โต๊ะสร้างปีพ.ศ. 2520 นะครับเป็นพิธีเททองหล่อที่วัดสุทัศน์เป็นพิธีใหญ่เลยมีเกจิมากมายในยุคนั้นมาร่วมปลุกเสกรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับที่เซียนเล็กเซียนน้อยต่างตามหากันนะครับ กิ่งรุ่นนี้จะมีแบบแต่งผิวและไม่แต่งผิวเนื่องจากว่าตอนเททองหล่อมาเนี่ยบางองค์เนี่ยจะเป็นหลุมเป็นบ่อและเป็นผิวขรุขระไม่สวยองค์นี้จะเป็นพิมพ์ที่มีการแต่งผิวมาบ้าง ต้องขอบคุณมากครับพี่ที่วันนี้เมตตาแบ่งให้ผมนะฮะเดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่ก่อนอันนี้ 300,000นะครับ พี่เก็บไว้นานยังครับพี่
20 กว่าปีแล้ว
เนาะ
ครับ
มันไม่ปล่อยเลยพี่
ไม่ได้ปล่อยเลยตอนนี้ คือเลิกเล่นเลิกอะไรแล้วไงก็เลยแบบนั่นละ
ขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมครับ
นับก่อนได้พี่
ครับได้ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ที่ปึ้งๆอ่ะผมถอนมาจากธนาคารแต่แบงค์ย่อยพี่นับได้
อ๋อได้
เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนี่ก็ประมาณ6
ใช่
โมงกว่าแล้วไม่รู้จะทันเคอร์ฟิวหรือเปล่า
ครับครับ ใช่ตั้งนาค่ำยังไง
ผมขับรถมาเรื่อยๆไงฝนตกด้วยอะไรด้วยค่อยๆมา
เหรอ ก็กลัวฝนไงก็ลืมบอกว่ามันหน้าฝนน่ะก็ฝนมันตกเยอะ
ใช่ครับ โอเคครับนั้นผมขอตัวก่อนขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ได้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 ครับโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะส่งรูปมาดูได้ที่ Line @เอ็มหัตถ์เทพนะผมก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะมีรูปส่งมาถ้าแท้เดี๋ยวมานัดเจอกันและจะได้รับเงินสดๆแบบนี้เลยนะครับโอเคครับผม เข้ามาในซอยตรงไหนไม่รู้นะฮะมาตาม Google Map โอ้โหทางมืดมาก ยังคิดอยู่ว่าคิดผิดคิดถูกเนี่ยที่ขับมาเช่าพระเวลานี้พี่ๆลองดูก็ได้ครับข้างหน้าเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะฮะ